ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าคำว่า 顾客เฮ客户ฮูถูกแล้ว ถึงแปลว่าลูกค้าเหมือนกัน นี่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะ แล้วคำว่า客人ล่ะ แปลว่าอะไร เราไปหาคำตอบกันเลย
มาดูกันที่คำว่า 顾客ก็แปลว่าลูกค้าหรือ customer นะคะ ก็คือ ลูกค้าที่มาซื้อของในร้านค้าหรือสถานที่ประกอบการนั้นๆ อย่างเช่น来我们店买东西的顾客ต่อมาคำที่สองนะคะทุกคนก็คือคำว่า客户ที่แปลว่าลูกค้าเหมือนกัน แต่บริบทไม่เหมือนกันนะคะ ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า client อ่าแล้วทีเนี้ยลูกค้าคนนี้คืออะไรความหมายของเขานะคะก็คือ ลูกค้าที่ทำธุรกิจกับองค์กรหรือบริษัทนั้นๆ ที่ใช้บริการหรือซื้อขายกับองค์กรนั้นๆ โดยเน้นที่ความสัมพันธ์ระยะยาวนั่นเอง อย่างเช่น 订购我们产品的客户ต่อมาคือคำว่า客人คำสุดท้ายนั่นเองนะคะ แปลว่า แขกหรือ guest ความหมายก็คือแขกผู้มาเยือน อย่างเช่น来我们家的客人นั่นเองนะคะ หลังจากนี้ทุกคนก็ไม่มีใครใช้ผิดอีกแล้วใช่ไหม อย่าลืมมาคอมเมนต์อยากเรียนอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย